ันนี้เป็นครั้งที่20ตรงกับวันที่29พฤศจิกาสองห้าข้าพเจ้าในดิจพลสมดิษิ์ขอบเป็งวาจาสัตยายพุทธม,มนถวายเป็นพุทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ิยาบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทตเาจ้าองค์หลวงปู่สาเ,เร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศซลาตลอดทั้งคุบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเ,เ,เทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสรรยายขอข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระาตนา์ตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบนนันณาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสารายายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากกาไวไลสุอัตตะคชันตูเทวดาสธรรมามุนิราชาศสุนันตุสักขามุขะถังสักเกตกรมเมตารูเปคีดีสีขาลาตาเลจันตาลิเขวิมาเนทิเปรัตเหจักขามีตาดูวะนาคาหานิเขหามวตุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวชรลฐาระ วิสณุเมญะขาคันทัาปนาคาติทันตันสันติเกยังมุนิวราวาจานังสาวะโวเมณสุนันตุธรรมสวรรคโรอยังพันธันตาธรรมสวรรคโรอยังพันธันตาธรรมสวรรคโรอยังพันธันตาบทสวดนามังกาลสิทธิคาถาธรรมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาที่เมสรางอัญญพุทโธเมสัจระนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสตรีเมหตุสัพพะธานาที่เมสรางอัญญังธโมเมสัจระนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสตรีเมหตุสัพพะธานาที่เมสรางอัญญสังโฆเมสัจระนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสตรีเมหตุสัพพะาบทสวดมหาการุณิโกนาโถ ตีอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธายะสัพพปานินางปุเรนตวะปรมินสภาปโตปะตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหงตุสัพูปตะวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพาปานินางปุเรนตวะปรมินสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหงตุสัพูปตะวามหาการุณิโกนาโถสุขายัสัพพปานินางปุเรนตวะปรมินสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหงตุสัพูปตะวา อสวนมหาสาเมสูตรเอวามีสูตรต่างเอากาังสมัยังพระควาสเกสุวิหารติกะปิละวัฏถุสมิงมหาวาเนมหาตาพิฆุสังเคนาสถิงปัจจันเตหิพิฆุสเตหิสัเพหิวะอาราังเตหิทัสสังหิจโลกกาทัตุหิ <c oughs> เทวตาเยปุญญเณรนะสสนนิปฏิตาโหติภควันตังทัศนายาภิหกสังกัญจะอราโคจตุนังสุธาวาสกายิกานังเทวานังเอตานังโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาวิขุสังเขนะสติมปะจามันเตหิพิขุสตเตหิสเพเหวะอรานเตหิทัสหิจารโลกาตุธาตุหิเทวตาเยปุญญเณร สันนิบาติตาโหติพระควาลตังทัสสนายะพิขุสักขันจะยานุนัมยามปิเยนะพระควาเตนุวัสังกมยามะอุปสังกมิตวาพระข้าตสันติเกปเจเกคาถาภาษยมัติอัตโขตาเทวตาเสยยาคาปินามะพระวาปุริโสสัมมิเชตาวาพาหังภาษาระยะภาษาดิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุอัตระเห็นตาพระควาโตปุระโตปตุราหังสุอัตโขตาเทวตาพระควันตังอภิวายเทตวาการมตัง อาทางสูเอกาเมตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควโตสันติเกมังคทางอาบาสีมหาสมัยโยปวานาสัมิงเทวกายสมาคาตาฆาตตามหาอิมังธรรมะสมัยยังท้าขีตายเยวะอัปรายชิตาสังคติอาตาโคปราเทวตาพระควโตสันติเกมังคธาตอาปาสีตัตตาลพิคาโบสมาท่าห่างสูจิตตังอัตโนอุชูกามะกัางสูสาราเทวะเนตานิฆะเหตตวาอินทาริยานิรักขติปันทิตาติ อธคบปราเทวตาพระก ial, ัปโตสันติเกมังคารังอภาสีเฉตตวาคีรังเฉตตวาปริฆังท่าขีรังโอหัดจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาราจคุมาตาสุรันตาสุสุนังคติอธคบปราเทวตาพระกัปโตสันติเกมังคารังอภาสีเยเกจิพุทด pues ังสารานังคตาเซนะนตเตคมิสันติอัปปายะภูมิงปะหายะมาณุสังเทหังเทวะกายังปุริมปุเรนสันติติอธคบพัควาพิ่ขัวมาเตสีเอภุญญีนะพี่เขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปาติตาโหติ ตถาคาตังทัศนายาะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิฆเวอาหิสูงอติตามัทน,นางอารานโตสา,นสามพุทธาเตศปีพระวันนางนังเอตัปปะมาเยวะเทปตา <c oughs> สันนิปฏิตาเหตุสงศยาทัปปีไม่ห่างเอตตาดหิเยปิเตพิฆเว ภรวิสันติอาานาคตามัทฐานังราหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปพวันตานังเอตัปปัตมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภรวิสันติเสยญาทาปิมัยหังเอตตาหิอาจิขิสาม,มิภิขเวเวทวกายานังนามานิกิตายสสาม,มิขิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทวิสามิภิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถาธาาุกการมาสิกาโรธะภาสิสม,มิติเอวัมพันเตติโขภิกขุภคพพวา,า,าโตปจโสสูงภควาเอตัถาวจระ สีโลกันมนุสสกัสสามิยะถาภูมาตาธาสิตายเยสิตายคิริคะพารังไปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวัศลินาโลมาหังสาวพิสัมุโนอัฏฐตมนาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาปิโยปจัจจสตเยตวาวเนึงกปิลาวะทเวตาตัวอมัตยิสสถาสาวเกสสะเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโบเตจารตปมากรุงสุทาวะพุทธศาสสนังแต่สัมปตุระหูยานังอมนุสสานาทัสสนังอเปเกนตมันทักุงสหสางอัฐสัตตดิสตังเอกะสหสานัง อมานุสามารถทักสูงอมเปเกนนะต่มาทักขคงที่สามสภาภูราคงตัณจัสภังอภินญญาว่าวกขิตาวานะจักรภูมาตตโตอมันจะยิสัทว์สาวกเกศเสนระเตเทวกายาพิกัรตาเตวิชานาถพิคุโยเยวหังกิตยิสามิคิดาหิอนุภูปโสสตาสหัสสาวะขุยขาภูมากระบีราวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสส์ศรีนมวัฒนาภิกมุณพิโฆนางสมติงวานังชาสหัสสาะเหมาวตาข่าหน้นะต่วันนิโนที่มันโตชุติมันโตวะนมันโตยัสส์ศรีนมวัฒนาภิกมุณพิโฆนางสมติงวานัง สตาคิราติสหัสายะขกษานันตะวันิโนที่มาโตชุติมันโตวันัมโตยัสสิโนวัฒนาพิคมุงพิฆนังสัมติงวันังอิเจเตโสลัสหัสายะขกษานันตะวันิโนที่มาโตชุติมันโตวันัมโตยัสสิโนวัฒนาพิคมุงพิฆนังสัมติงวันังเวสามิตาปจัสตายะขษานันตะวันิโนที่มาโตชุติมันโตวันัมโตยัสสิโนวัฒนาพิคมุงพิฆนังสัมติงวันังกุมพิโรราชาไคโกเวปุลาสานิเวสนามพินยนางสตาสหัสังยะขษานามปะยิรูปัสติกุมพิโรราชาไคโกสุปปัมติวนัง อริมันตร์จาริสังราชาท่าตัตโธภาษาสติค้าทาปนาอิปติมาราชายศสิโซปุปตปิตรสาผ้าโมอินทนานามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนนมันโตยัสสสิโนมาธรมนาพิกมุงพิ้วคนาสัมติงวันังทักขินเนียนจาริสังราชาวิรูนาหงตปัสสาสติคุมพานาอิปติมาหาราชายศสิโซปุปตปิตรสาผ้าโมอินทนานามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนนมันโตยัสสสิโนมาธรมนาพิกมุง พิฆนาสัมติงวะนังปชิมันจาที่สังราชาวิรุปโขภาษาสตินาคานาธิปติมหาราชานยสัสิโสอุปตปิตาสาภาฮาโวินทนามาหลาอิทิมันโตชุติมันโตวะนัมันโตยัสสินโนมานามานาพิกมุงพิฆนาสัมติงวะนังอุปตาลจาที่สังราชากุเวโรตัสภาษาสติยคานาที่ปติมหาราชานยสัสิโสอุปตปิตาสาภาฮาโวอินทนามาหามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวะนัมันโตยัสสิโนโมธามานาพิกมุงพิฆนาสัมติงวะนัง ปุติมาที่สังถ้าตารัตโถทักขิเนนะวิรุดากโกปชิมในน้วิรูปคโคกุเวโรอุตระังที่สังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรทิสาท้ทังละมานาทังสุวะเนกะปิละว,วัฏวะเตสังมายาวิโนทัสสาอาค,วคูวัจจนิกาสะทามายากุเลนทุเวเลนทุวิภูจาวิภูโตสหจัทนทโนกามัสเซโตจักกินุวันทุนิมันทุจาปานโ,าโรโอปามโยจัตเตเทวัสดโตจามาตติจิต,ตาเสโนจักคันธโพนณโรราชาชโนสโพ อาคุปจ,จสัสศิโคเจวะติมพารุโสริยวัชสาเอเจจันเยจาร,ราชโนคารัมพาสหาราชุพิมุทามานาพิกมุงพิภานาสติงวนังอาตาคูนาภาษานาคาเวสราสหัตตาจกากัมพลัสตระาอาคูปยาคาสหายติพิอมุนาทัตตารัตจะาอาคูนาคายาสสิโนเอรามนโนมหานาโคโสปคัสมติมวนางเยานาคาราเชสหัสสาหารันติธิพาธิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตมวะนามาชาปัตตาเจตลาโสุปนาอิติเตสสนามังพยัญตนะ พยัญตทานนะคะราชานามาสีสุปันตโตเขมามังกาสีพุโทโธสนะหิวาจาหิอุบ่าววะายันตานะคะสุปันนาสารณามังคังสุพุทธังชินาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพระตาโราสวัสเตเตอิติมันตโตยะสัชโนกาลกัญชามามหาวิสมาอสุราธานาเวคาสามเวปะจิตติสุจิตจารปะหาระโรนโมจีสหัสตันจาผลิปุตตานังสเพเวโรจะนมามักาสารเนยังอิตวาพระดิเงเศนังราหูพระท้ามุปาคมุงสมัโยธานิพันพระทันเตพิโคนาสัมติมมนัง อภิโจฌาเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาคมุงวัตุนาวัต so, ุนาเทวาสมโมจายัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาคุเทวายัสสิโนทัสเตสสากรยาสเพนนาตตะวนิโนทิมาตกชุติมันโตนัมโตยัสสิโนโมธมนภิกขมูลพิฆมุงพิฆนาสุกติงวานังเป็นทูจธาเทวาสหะริจารสมาจารุเวยามาจารทะสุปุริสาเทวาจานณะมาคูปุรากิตาสุริยะสุปุริสาเทวาสุริยะมาคูปุรากิตาณขัตตานิปุรากิตาวาคุมันทะมันทวะลาหังกา วาสุนังวาสวะเสรโทสกโกปะฆาปุตินาโททัสเตเตสหะกายาสเปนานาตะวานิโนนที่มันโตชุติมันโตวันัมโตยัสสิโนมุธมนาปิกขมงพิกขุนางสติีวันังอาทาคูนาสาวูเทวาชาลามักคีสิขาดิวะอริธอริธากาจ่าโรชาจ่าอุมาปุพพานิพพาสิโนวัดุนาสหันธมาจ่าอจุตาจ่าอเนชกาสวดเลยะรุจิราอคูอาคูวาสมาเนสิโนทัสเตทัสเอเตทัสธากายาสเปนานาตะวานิโนนที่มันโตชุติมันโตวันัมโตยัสสิโน วัฒนานาภิกขมุปผิวคนานสัตติงวะนังสมานนามหาสมานนามนุสสามนุสสุตตมารถิฐาปุสิกาอาคูอาคูนโมงปุสิกาอาคาคูหารโยเทวาเยจารโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายัสสสีโนทัศเตสสะกายาสะเพนนานตตะวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันโตยัสสสีโนวัฒนานาภิกขมุปผิวคนานสัตติงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสะ โอทาตะคายะหะปโมขาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาราคชานิสกายจายัสิโนทนายังอาคาปชนโนโยธิสาวิวัสติฮัสัยเตยสากายาสะเพนานะตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันัมโตยัสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิโคนาสมติมุนังเขมิยาตุสิตายามากระทกาจายัสสิโนสัมพิตะการละมาสเสรฐาชตินามาจาสวานิมานาตติโนอาคูปะทาคูปะรานิมิตา ถ้าเศรษฐะสหกายาสเพนานตตะวันนิโนทีมันโตชุต่มมันโตว,วนันนมันโตยะสติโนมดธรรมนานพิกรมุงพิงคุณัสมติงวะนงังเศรษฐะเตวานิกายาสเพนานตตะวันนิโนนามันวาเยนะอคันฉุงเยจันเยสัติสาสหปวุทธาชาติมัคคีรงังโอคาตินามานาสวังแทเขกโมคาตารังนาคางังจันทังวะอาัสิตาติตังสุภรามานปรมาตโตจา่าปุตตาอิทิมาโตสหสหสานังกุมารโอติโสจ่าสุปคัสคสมติงวะนงังสหัสระพามาโลกานังมหาพรมาพิติทัตติ อุปปันโนชติบันโตพิสมากายโยยัสสัสิโสทัสสธาอิสระอาคูปัจเจกาวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพปิกันเตสินเทเบสพามังเกมารัชเซนาพิกามิภาษาคณะศาสนาตะวันออกเอธหาคณะตัถะพันธัตถารเคนาพันมะวัตโตสมันตาปริวาเตถามวมุจจะหะโกจิเนห์อิติตัถามหาเสนโญคณะหาเสนาเปสิยิปนินาตลมหาจะสรังกตนาวะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทันยันโตสวิชโกตานธา โอบอจุธาวันติสังกูโธอาสัยยังวัศิษฐันจาสาภังวิพินญายะวะวาคิตตวานะจักขุมาแต่ตัวมันติยสัทธาสาวกเกศาสนีรัติมรัสเสนาพิกันตานติวิชนาถาพิโวเตจจารัตตปรมังกรุงสุตตว่าพุทธศาสตศาสนาวีตละแขหิงปตามุงในสังรมณีอินชยุงสเพวิชิตตัสังขมานพญาติตายสัสสินโนโมทันติสหัปุเตหิสาวกอาเตชในสุตติปรสวดจุลักษยยาปกรณ์นโมเมพุทธ เตชะสารตนตัตยธรมิการเตชะประสิทธิประสิทเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรมาจ่าอินทจะาจัตุโลกาคัมพีรักกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัพพมะชยยะประสิทธิพวันตุเตชยยะชยยะธรณีธรณีอุทธิอุตตีนาทีนาทีชยยะชยยะค้าคนละตนละนิสัยนิไรใสเสน,นะมุเม,มร,ร,าานนรุราชพลนรชีชยยะชยยะคัมพีระโสมพีนาเคนทะ นาคีพิสาจะภูตากาลีชยชยะทุนนิมิตาโรคีชยชยะสิงคีสุธานนาโมขชาชยชยวารุณะุมขะสัตตาชยชยะจำปาทินาคะกุลคันทุกชยชยะคัจฉคณัตตุรงสุกะระผู้ชงสีหาพยักทัธีปาชยชยะวารุณะมุขะยาตาชิตาชิตาเสนนารีปุณะสุทินรดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะ ธรณีตะเลสธาสุชายาชยชยาธรณีสัดินสธาชยชยมังกราบลัญญาภระวคเขชยชยะวารุนยะเขชยะชยรลักขาเสสุระภุชะเตชาชยชยะพรมเมนทังคนาชยชยาราชาธิราชสาชัยชยะชยะปฐวิงสพังชยชยอราหันตาปัจเจกะพุทธ ทสาวางังชยะชยะมะเหสุโรหารินฮาโรหาดินเทวาชายะชยะพรหมาสุรโคชยะชยะนาโควิรุฬหโกวิรุปโคจันทิมาราวิอินโทจันเวนะเตยโยจะกุเวโรวารุโนปิจะออคีวายโยจะปจุนโโหกุมารโดทัตตารัะโกอัฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทายโยอิสีโนสาวกาส,ากาสาภาชายะรามรภวันตุเตชยะธโมจะสังโคจั ท้าสปาโลจาชยกัลางเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสถิพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธศาสตริมัตโตอายังมลสะจปปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพริมันเตปโมทิตาชยัตตาพรหมคณาเมห์สีโนชโยปิพุทธศาสิริม so ัตโตอายังมลสะจปปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพริมันเตปโมทิตาชยะตติร อินทัณามาเหสิโนชโยปีพุทธศัตย์สิริมัโตอายังมรสัจปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตตถาเทวคณาเหสิโนชโยปิพุทธศัส์สิริมัโตอายังมรสัจปปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตตถาสุปันนคณาเหสิโนชโยปิพุทธศัตย์สิริมัโตอายังมรสัจปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยัตตถานาคขคณาเมหสิโน เฉยโยปีผูรักษาสิริมัตโตะยังมรสาจารปาปีมัตโตปราชยโยอุโคสยามพุทธิมันเตปโม,มทิตาชยัตหะสัพพรม,มะคณาเห็นโนชั้นชยันโตโพธิยาโมเลัก,กายานังนัททิวัตโนนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชัยโยโหหิชฉยัสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกศิเสปทวิภูคาเรอภิเศเกสภพาพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสุนัก ขัดตังสุมังคลังสุปาพาตังสุงหุบทิตังสุขโนสุมุหุบโตจะสุยิถังพรมาจาริสุพระทักขีนางกยะกามังวจากามังพระทักขีนางพระทักขีนางมโนกามังปะดิทิเตพระทักขีนาพระทักขีนานิกัตวานะละพันตัดเทปพระทักขีเนเตออาทารัฐาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสนาอโรคาสุขิตาโหทัสหะสพเพหิยาติภิ สูนันตูพลโตเยเทวาอาสมิงทาเนอันธิคตาทิกายุกาสทาโหตูสุขิตาโหตูสัพพาธาละันตูสัพพาสัตตานังรักันตูชินะศาสนังยากาจีป,ปะทานาเตสังสเเพปุเรนตุมโนรัฐายุตตะกาเลป,ปะวะสันตุวัสังวสาวราหังกาโรคาจุป,ปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพา กายาสุขังจิตตาสุขังอรานตุยถาอรหังโอสวัธรรมะนิยามะสุตังเอมเมสุตังเองังสมัยยังภะคะวาสวัทชียังวิหารติเฉตาวานีอนาคปินทิกะสัอารามเมตตะระโขภะคะวาพิขูอมันเตศีพิขาโบติภาทันเตติเตพิขูภะวะโตปัจจโสสูงภะคะวาเอตตะทวจักอุปทาวาพิขาเวตถาคตานาอนุปทวาอัฏา ตถาคตานังทิตาภาษาทัตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยามันตาสเพสังคารานิจติตังตถาคตัวอภิสัมพุชติอภิสเมเติอภิสัมพุชชตวาอภิสเมตวาอจีคติเทเสติปญัปเปติปทาเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสเพสังคารานิจติอุปัทวาพิขาเวตถาคตานังอนุปัฏวาตถาคตานังทิตาภาษาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยามันตาสเพสังคาราทุกขาติ ตัตถาคาตัวอภิสัมพุชชาติอภิสเมตติอภิสัมพุชิตาวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปยักเปติปทะเปติวิวารติวิภาชชาติอุตานิกรณติสเพสังคาราทุกขาติอุปัฏาวาพิคาเวตถาคาตานังอนุปัฏาวาตถาคตานังทิตตาวสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสเพธมาอนัตตติตัตถาคาตอภิสัมพุชชาติอภิสเมตติอภิสัมพุชิตาวาอภิสเมตวา อจิขติเทเสติปะจะเปติปะจปะปัฏฐเปติวิบารติวิภาชาติอุตานิกรโรติสเพธมาอนาต,าติอิทามะโบจจาภควาอัตตมานาเตพิขุภควะภควาโตหาสีตังอภินันทุนติโุสวดพัทเทกรัตตาคาถาอติตังนานะวาคามายะนำปฏิกเขะเถนะครับตังบุคคลไม่ควรคำนึงไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอะไรอะไรไม่พึงพบวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาถาติดตามไปะหินั้นตังอปัตตังจานาคตังิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทธรรมตถาตถา,ตถาวิปัสสติอสังเฮราอาสังคุปังตังวิธามนุย์พรูอเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่ากจำแจ้งไม่ง,นงนอนแองนคอนแคลนเขาควรพ่อคูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจะมาตังปังโกชัย,ยามาดารังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครเราจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นาหินโนสังคารันเตนะมหาเศนิณัมัจจุนาพาะการขารเพยียนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย็ไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโาหาราตามาตาทิต,าตังตังเวพระเทกรันตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกี่ยวขันทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมมะส,สัง เวขาปัจจะเวกขาคณะสัพเพสังขารานิจาสังขารทั้งคือร่างกายจิตใจและรูปประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนญากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมามายามริตะพางอันเราพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยัตต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยัตต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอ่ะ เปตวิญญาณโนคันปสัสจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเศษสติยังนอนจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน <t> กะลิงขดังอีวังประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังมาหาประโยชน์ไม่ได้อันนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิโรูชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตวสังวุปัสมโมสุโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสสัตตามารันทิมารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริสุจะมาริสาเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันณชิเนะม เอหะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจียังกินจีกุศลังกามังสะเพหิพระเตหิกัดตังปุญญโนอนุมโมทันตุโสน,นันตุพนโตเยเทวาอาสงทาเน ทีข้าตาทีคายุกาสะทาหอนตุสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุมัตตาเป็นตาสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุสเพยาติกาสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุสเพอายาติกาสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุสเพปิสาสเพยัขาสเพเปตาสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุสเพอไอจาริยุปัชชยะสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุสเพนักขัดตาสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุสเพเทวาสุขิตาหอนตุทุขาปมุจจันตุสพเ S.> สามารถตินังสามิชันตุโงบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภะควานโมโพธิสัตวโตอคันติมายะอิติภะควานโมโพธิสัตโตวคันติมายะอิติภะควาปฏิธนคาถายาเทวตาสันติวิหาราวสินี prayed, ทุกไปคาเดยโพธิคาเดยแต่หิงแตหิงตาธรรมะทานินะภวันตูปุชิตาโสถิงกโรนณัตเทท้าวิหารามัทเลเทราจามาจานวกาจพิคาโว สารามิการธนปฏิอุปัสการขามาจารทษานิขมาจาริสราสปานาภูตาสุขิตาพวันตุเตชราผู้ชายเยปิจาราสัมภวาสังเสรชาตาธารโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวารังปฏิจเตสเปปิลูกาสากรนตุสังขยังธรรตุจิรังสังตังธโมธรรมะธาราจะปุคาลาสังโฆตุสมะควะอัริยะจาริยะจัจฉะอเมรคัตุสัธโมสัเปปิธรรมะจันนิโนวุดิงสัมปะปุเนยามะธเมอัติยปะเวทิเตปัสสนาโหตุสเปปิ ปาณิโนพุทธาสาสนธรรม,มาทารังวิยเวชนโตกาเลเทโวปาวัสตุพุทิงภาพุทิภาวายะสันตานางังสะมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพะรา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปตตาจนิพญาสกกาปตาจนิสกกาหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาปตาจะอามเหงหิสัพปตังปุญญาสำราทางสัพเพเทวานุโมทันถุสัมภะสัมปัสสิทธิยาทานังธานตุสัทายะสีตังรักาตุสัพทาภาวนาพิรตตาหตุขาชันตุเทวตาคาตาสุมังคละคาถาหัตุสัพพังสุมังคลังรักาตุสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุนตีหตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังครังรักขตุสะพะเทวตาสะพะธรรมานุภาเวนะโสธีโหตูนิรันตะังโหตุสพังสุมคครังรักขตุสพะเทวตาสพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหตูนิรันตดัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจติเชนะรักขมพนมิสัะปะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจติเชนะรักขมพนมิสัะปะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจติเชนะรักขมพนมิสัะปะโส สภีพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจาเตชนะระขัมผดมิสัมปโสสภีพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจาเตชนะระขัมผดมิสัมปโสสภีพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจาเตชนะระขัมผดมิสัมปโสสภีพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจาเตชนะระขัมผดมิสัมปโสสภีพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายังพรังอรันตานัณจาเตชนะระขัมผดมิสัมปโส สัพเพพุทธ,ธาพระปัตตาปัจเจกานันจายังพระรังอันตานันจาาเทเชนะา,ารกขัมปัตมิสัมปะโสด้วยอำนาจแห่แงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าด้วยสวด สาธยายพุทธพ,พุทธมนต์นี้ข้าพาเจ้าขอน้มเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์าลายัยขออันนี้ส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมภัสสิริมงคลแก่ข้าพาเจ้าให้คราาคราปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพาเจ้าขอให้ข้าพาเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรม องสมเด็จพระรัชสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลภาพปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งอมูลเล็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธนุภาพเทวนุภาพและลิานุภาพอันสิทธิน อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุ